ก่อนหน้านั้นนะพี่น้อง ที่นางเอกหมอลำเนาะครับ เพิ่นได้ไลฟ์สด แล้วก็ลูกได้เว้าคำบางคำเนาะครับเนาะ ซึ่งบอกว่าเป็นหยังคือไปแสดงกับพระเอกอีกท่านหนึ่งเนาะครับ ลูกเว้าด้วยความที่ใสซื่อเนาะครับเนาะ หลังจากนั้นก็มีคนเอามาเว้ามาว่าเรื่องนี้กันพอสมควร แล้วล่าสุดนะครับ ป้าเพิ่นได้ออกมาเว้าอีหยังพี่น้อง เดี๋ยวผมสิให้พี่น้องฟังเบิ่งเด้อครับว่ามันเป็นจั่งใด มันสองมาตรฐานบ่ หรือว่าจั่งใดเนาะครับเนาะ
คนในตากะถามป้าแจ๋วว่า ป้า ป้าหนูถามหน่อย ทำไมพ่อไปไลฟ์สดกับคนนี้ เพิ่นว่า สิ ป้าแจ๋วสิได้ขออนุญาตบล็อก บล็อกทุกช่องทาง ที่น้องสิเห็นอันนั้นอันนี้เนาะจ้ะ ขอบล็อกทุกช่องทาง
นี่ล่ะพี่น้อง เพิ่นสิบล็อกทุกช่องทาง เว้าง่ายๆ อย่างที่เห็นนี่สิบล็อกพ่อเลยตั๊วนี่ครับพี่น้อง ก็สิบ่ให้ไปไลฟ์สดไลฟ์นั่นไลฟ์นี่ ก็บ่เข้าใจในสิ่งที่เพิ่นเฮ็ดเนาะครับเนาะ นี่คือเพิ่นก็เว้าไว้ แต่สิ่งที่เพิ่นเว้าไว้นี่เนาะครับเนาะ มันสิถูกหรือบ่ถูกเนาะครับเนาะ มันก็มีคนเอามาเว้าเรื่องนี้นะครับว่ามันบ่แม่นแล้ว มันสองมาตรฐาน เป็นหยังคือเฮ็ดแบบนี้เนาะครับเนาะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นก็เป็นประเด็นอย่างที่ได้เว้ากันนะครับว่าแม่เป็นหยังคือไปไลฟ์สดหรือว่าไปแสดงไปนั่นกับอีกคนหนึ่ง บ่ไปแสดงกับพ่อนะครับ ว่าอยากให้ไปกับพ่อแล้วก็ให้แต่งงานกับพ่อนะครับ นี่แหละครับเด็กน้อยเนาะ มันเห็นอีหยัง มันก็สิเว้าออกมาเองดอก แฮ่งอยู่ใกล้หั่นเนาะ อยู่กับป้าบาดนี้ มันแฮ่งสิเห็นตั๊วครับ อยู่ทางพุ้น แล้วสิมาบล็อกทุกช่องทาง อยากบล็อกก็บล็อกครับ อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปครับ แต่ว่าอย่าสะกิดกัน บางเทื่อที่เพิ่นไปหานั่นก็พอเนาะครับเนาะ มันบ่แม่นว่าลูกเจ้าของเด้นี่ เฮาเลี้ยงอยู่ก็จริง มันก็บ่แม่นลูกเฮาแท้ๆ เนาะครับ มันต้องเข้าใจเด้ หัวอกความเป็นพ่อ มันฮักลูกมันเป็นธรรมดาครับ ผู้ใดก็ตามเนาะ ความผูกพันทางสายเลือดมันมีอยู่แล้วครับ มันตัดจั่งใดมันสิขาด พอ อยากให้ลูกไปอยู่นำพู้นตั๊วครับ แต่บ่ยอมซื่อๆ นั่นล่ะครับ พอเว้าจั่งซี้แล้วเนาะ พี่น้องรู้สึกว่ามันเป็นแบบใดครับ มันต้องเฮ็ดแบบนี้ถึงขนาดนี้อยู่บ่เนาะ ผมก็บ่ฮู้เนาะ ถ้าปานนั้นคือบ่ ไอ้แม่คือไปแสดงจั่งซั้นอยู่คั่น แฮ่งสิบ่คักบ่ครับ แฮ่งใกล้ชิดกันตั๊ว อันนี้ก็แสดงไลฟ์สด มันก็บ่ได้อิหยังคักเด้ล่ะ อันนั้นแฮ่งคักตั๊ว แสดงบทบาทแฮ่งคักตั๊ว คือบ่คิดเบิ่ง สิบล็อกจั่งใดเนาะครับเนาะ นั่นล่ะก็เลยว่าสิบล็อกทุกช่องทาง โอ้ บ่ฮู้คือกันล่ะครับ มีช่องใดแน่เนาะครับ ก็เบิ่งเอาโลด มันมีหลายช่องอยู่บ่ครับ หลายอิหยังอยู่บ่ ถ้าบ่ซั้นก็บ่ต้องให้เล่นโทรศัพท์เท่านั้นแหล้ว สิง่าย ก็อยู่แต่ในบ้านเท่านั้นแหล้ว มันเป็นไปได้อยู่บ่ครับ เด็กน้อย มันใหญ่ขึ้นมันฮู้เรื่อยครับ ฮู้เรื่องตั๊ว บ่แม่นว่าบ่ฮู้เรื่องเด้ครับ เด็กน้อยเขาใหญ่ขึ้น เขามีพัฒนาการ เขาฮู้หยังเขาก็ถามนั่นถามนี่เนาะครับ แต่ก็ต้องคิดนะครับ เบิ่งว่ามันแม่นบ่ อันนั้นเขาก็เป็นพ่อ ก็เข้าใจว่าบ่มักอยู่นั่นล่ะครับ เมื่อก่อนอยู่นำกัน เพิ่นก็สอนวิธีทำมาหากินเนาะ นี่ฮู้แนววิธีการทำมาหากินแล้ว ก็เป็นแบบนี้ล่ะครับ ก็ช่วงหนึ่งก็ โอ้ย หากินเองแต่เจ้าของนั่นล่ะครับ ก็สิให้แต่ไลฟ์สดเฮ็ดนั่นผู้นี้ผู้เดียวเนาะ จนมีการเว้ากันว่าบ่ให้ไลฟ์สด บ่อยากให้นี่เนาะ ลูกเพิ่นเนาะ สุดท้ายเป็นจั่งใดครับบาดนี้ ก็ขอนั่นขอนี่ นี่ล่ะครับ พอมานั่นแล้วก็ เอ้า ก็แล้วแต่สิเบิ่งบ่เบิ่งกันเถาะ บ่ต้องมาประกาศดอกครับ บ่ต้องเว้าโชว์ดอก ถ้าบล็อกก็คือเฮ็ดไปเลย บ่ต้องมาเว้าให้มันเกิดประเด็นให้คนได้ถามดอก เป็นหยังจั่งเฮ็ดจั่งซี้ดอก คือคนต้องการอิหยังบ่ฮู้จักนะครับ ความต้องการจริงๆ อะ เพิ่นเพื่อหยังถึงออกมาเว้าแบบนี้ ที่จริงอะ บ่เว้าก็ได้ คุณสิเฮ็ดก็เฮ็ดไปเลย บ่ต้องมาเว้าให้คนอื่นได้รับรู้รับทราบนำดอก เขาบ่ได้ต้องมาถามแหม อันนี้เว้าเองออกมาเอง มันต้องมีความอิหยัง ต้องสื่ออิหยังอะครับ สื่อว่าพ่อบ่ดีบ่ ว่าไปไลฟ์สดกับผู้นั้นผู้นี้น่ะมันบ่ดีบ่ ก็เลยบ่อยากให้เห็น มันแม่นจั่งซั้นอยู่บ่ ซุอย่างมันก็มีความหมายในการเฮ็ดในการเว้าออกมาครับ ถ้าบ่ซั้นน่ะเฮ็ดเงียบๆ ไป มันบ่มีผู้ใดฮู้ บ่ได้ผู้ใดไปถามไปเว้า เรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นมาเด้ นี่คือสร้างประเด็นเพื่อให้คนอื่นได้รับรู้ว่าสิ่งที่เฮาเฮ็ด สิเฮ็ดเพื่อหยัง บ่เข้าใจในสิ่งที่เพิ่นกำลังเฮ็ดนะครับ จุดประสงค์จริงๆ เนี่ยคือหยัง ผู้ใดพอฮู้บ่ครับ ถ้าว่าหิวแสงอีกอยู่บ่ คือมันเงียบไปแล้ว มันบ่ดีบ่ ต้องการอยากให้มันคนเว้าถึงพูดถึงอีกบ่ ก็บ่เข้าใจนะครับ ก็เบิ่งติล่ะ มันก็ต้องย้อนคิดไปเบิ่งแหน่ว่า ทางแม่นั่นแสดงอิหยัง เล่นอิหยัง บทบาทอิหยัง เฮ็ดอิหยังแหน่นะครับ แฮงคักกว่าตั๊ว อันนี้แฮงก็บ่ได้อิหยังเท่าใด ไม่วันเฮ็ดอิหยัง ลาวก็บ่ได้อิหยังเกินเลย เฮ็ดอิหยังแบบแสดงบทบาทใกล้ชิด หรือว่าต้องนั่นต้องนี่จักหน่อยเดะล่ะ ลาวก็ไปตามบทบาทของลาว ก็บ่ได้มีหยังเฮ็ดแบบคักเกินเลย ใกล้ชิดจนน่าเกลียดอิหยังนี่ล่ะครับ พี่น้องก็ลองฟังเบิ่งก็แล้วกันนะครับเด้อ ผู้ใดคิดเห็นว่าแบบใดก็เว้าสู่กันฟังได้ครับ เฮาเปิดอิสระอยู่แล้วครับ เฮาฮู้อยู่แล้วว่าเฮาสิคอมเมนต์อิหยังแบบใดบ่ให้มันสุ่มเสี่ยงเนาะครับเนาะ นี่คือกระดานที่ให้คนเว้าคนจากันนะครับ มันสิได้ฮู้ บางอย่างมันสิสะท้อนถึงเขาบ่ จั่งว่านี่ล่ะครับ ในสิ่งที่เพิ่นเฮ็ดมา คิดว่ามันสิถูกบ่ถูกนั่น เว้าแบบนี้เฮ็ดให้คนตีความหมายไปได้หลายอย่างหลายแนวเนาะครับ พอตีไปแล้ว พอคนเว้าเพิ่นว่าอีกเด้ล่ะ ว่าคนมาว่าทัวร์ลงอีก โอ้ จักสิว่าอิหยังเนาะครับ แบบนี้ก็บ่จบบ่สิ้นเป็นแล้ว อยู่เงียบๆ ไป อยากถ่ายหมอแม่ก็ถ่ายไปติครับ คือว่าตัวเจ้าของมีรายได้หลักจากหั้นก็เฮ็ดไปครับ สิไปขายหยังโรงสอกโรงสีนะ เห็นโลดครับ บ่ต้องไปโชว์ดอกครับ ว่าบรรพบุรุษเฮ็ดอิหยังมา เฮ็ดหยังก็เฮ็ดเลยครับ คิดว่าตัวเจ้าของแบบใดอยู่ได้นะ เฮ็ดไปครับ บางอย่างบ่ได้เว้าดอกครับ เพื่อหยัง นี่แหละครับ อยากรู้คือกันครับ ลองคอมเมนต์มาเบิ่งครับ ว่าคิดแบบใดครับ